วันนี้ซูกัสจะเล่น Roblox กับพี่แป้งzbingz แล้วซูกัสดีใจมากๆเลยจะสนุกขนาดไหนไปดูกัน
สุกัส 999
หนูตุยค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แป้งช่วยเองลูก
นี่สุกัสชื่อสุกัสอู้ชื่อสุกัสแล้ว
จัดไป
เย้
แกงเสาสวยอ่ะเราจะปกป้องแกง
ไปแล้ว
เมื่อกี้แป้งอยู่ใกล้น้องเลย
เสา
อ้าว
เรามีรูปจิ้งจอกเก้าหาง
แมวแมวแมว
จิ้งจอกเก้าหางด้วย
เฮ้ยมีจิ้งจอกข้างหลังด้วยเห็นไหม
ไอ้ส้มมาไอ้ส้ม
พี่แป้งบอกหนูด้วย
บักส้มบักส้มมาบักส้ม
กดใช้พลัง
ตรงนี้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 มีคนละพี่แป้งเอง
ไหนอ่ะ
ใช่ใช่เอ้ยเอ้ยพี่แป้งมาอ้าว
ช่วยเรียบร้อย ไป
รอดชีวิต
วันเห็นผีเลยว้า
ซูกัสตั้งใจเล่นเกมกับพี่แป้งมากๆ
เปิดกระจกครับจอแล้วไป
นี่มีแป้งใช่ไหม
ได้ครับ
ใช่ไหม
ไม่มันจะมีเหมือนกับว่า
มีแป้ง
เราอะสามารถแบบเหมือนวิ่งผ่านใช่ไหมแล้วเราอุ้มได้เลย
นี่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 ดูดูดูนี่ดูนี่
ครับต่อไปจะเป็น Player Next Bot เลือกเป็น
เอาแล้วนี่จ่อหน้าพี่แป้งเลย
ยังไงยังไงยังไงเป็นบอดมันก็หนูวิ่งไล่เหรอ
ใช่
เอาไง
แป้งเป็นบอทไล่
สุกัสลุย
เจ๊ป้า นุ่นมีน้องๆน้องๆดูมีนูขับรถมาพวกเราต้องหาทางเอาชีวิตรอดแต่พวกนูขึ้นมาที่สูงไม่ได้หรอก พวกนูมันไม่มีความสามารถในการขึ้นมาบนเนินสูง
เจ๊เอ๋
เราอยู่ตรงนี้เราจะปลอดภัยเชื่อพี่แป้งเหรอ
เชื่อพี่แป้งไหมเราเชื่อพี่แป้งไหม
ผมโดนรถชน
เชื่อพี่แป้งไหม
เชื่อ
เอ้ย
หนึ่งกำลังวิ่งไปโอ้ my god เจ็บเยอะเกิน
ไป
อ๋อแป้งตอนแป้งล้มต้องกดปุ่มสีแดงๆด้วยแป้งช่วยน้องครับสามารถอุ้มแป้งได้
ไอ้แป้งมาแล้ว
อ้าว
แต่ยิ่ง
เชียร์ชีวิต
ไปน้อง ไปได้ไหมบ้าง
มาทัน
10 Robux ช่วยได้หนึ่งคนพร้อมกับตะกุยขึ้นเนินเขา
มาทัน
เราจะช่วยมันยังมาแล้วได้หมดแล้ว
ไม่นู่น
แป้ง
ไปข้างบนขึ้นไปข้างบน
อันนี้ใคร
พี่กิ
เฮ้ยพี่คะหนูเยอะมากค่ะโอ้โหความรักที่น้องมีต่อพี่แป้งมันซาบซึ้งมาก
รอดชีวิตต่อมือ
เย้ ชีวิตเจ็ด
โอ้โห
โอ้
ซูกัสรักพี่แป้งมากๆซูกัสก็เอาหน้าไปซุกไหล่พี่แป้งด้วยนะทุกคนดูสิ
อะไรอะอะไรอะไรอะหนูได้อะอะไรอะ
ผมเป็นบอท
FBI FBI
นี่เขาคนช่วยแล้วโอเคไป
ผมเป็นบอท
เฮ้ยพี่กิต
หาพี่แป้ง
พี่กิตทรยศพี่กิตทรยศพวกเราเหรอ
แป้งเร็วมากอ่ะ
คนทรยศ มีดอกไม้ไปแล้วแล้วก็
เร็วเร็วอ่ะ
เร็วเร็วโอ้โห
มีอะไรอีกเอ้ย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 บอทอีวามาบอทอีวามาระวังระวังบอทอีวา
ยังไม่ผ่าน
ซูกัสก็วิ่งตามพี่แป้งไปทุกที่เลยไม่ว่าพี่แป้งจะไปทางไหนซูกัสก็วิ่งตามตลอดเลยนะคะทุกคนเพราะว่าซูกัสอยากใกล้ชิดพี่แป้งและก็รักพี่แป้งมากๆซูกัสเล่นเกมกับพี่แป้งพี่กินและพี่ๆทุกคนเป็นไงบ้างคะสนุกไหม
สนุกค่ะ
เจเล่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ซูกัสจะเล่นอีกไหมคะ
เล่นนี่ค่ะ
จะร่วมสนุกกันอีกเนาะวันนี้สนุกมากๆเลยซูกัสกรี๊ดตลอดทางเลยใช่ไหมคะตลอดเกมเลย
ใช่ ใช่ เย้
เป็นไงมั่งเล่นเป็นไงมั่ง
เล่นสนุกแบบวิ่งแล้วตายตลอด
<laughs> ถ้างั้นหนูไปฝึก Roblox ใหม่นะแล้วก็เล่นใหม่นะคะลูก
ได้ค่ะ
กดอะไรคะ
กดหัวใจให้ซูกัส และกำลังใจให้ซูกัสเล่น Roblox ด้วยนะ บ๊ายบายอย่าเล่นต่อค่ะ
เล่นต่อเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห จะเล่นถึงมืดเลยเหรอวันนี้
ใช่
<laughs>